Cut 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 เออ เอาเอามา ชี้ไหวไหมเนี่ย
ไหวครับ
เออโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอใหม่เลยนะขอใหม่หมดเลย นะ
Seriously? ตั้งแต่แรกเลยเหรอครับ
ก็ใช่ดินะขอตั้งแต่แรกนะชี้โอเคนะ
โทษครับ
เออเออไปไปเข้าที่เลยไปไปพร้อมแล้วเร็วเร็วไปไปไปทีหนึ่ง
ได้นะ
โอเคมาพร้อม and action
อยากเล่นเปล่า เดี๋ยวกูสอนให้
อืม
Cut อ่ะชี้ลงมาก่อน เอาดี ได้ใช่ไหมไหวฮะ
ไหวครับ อาชีขอโอกาสอีกรอบนะครับพี่ไม้
พี่ให้ครั้งเดียวนะ โอเคนะ
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวอ่ะพวกแกลงไปก่อนงั้นพี่เจาะแค่แค่ คู่นี้ก่อนนะทุกคนออกมาก่อน ดีเว้ยนะ พร้อม and action
อยากเล่นไหม เดี๋ยวกูสอนให้
อืม
เดี๋ยวพี่สอนเล่นสเก็ตให้ เอาไหม
ขาเล็กแบบเนี้ยจะเล่นไหวเหรอวะ
มา cut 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 ก่อน มา มาเนาะทุกคนมานี่เลยมา อืมเอาเป็นงี้ เดี๋ยวซีนเนี้ยพี่ ยกไปก่อน นะ แล้วเดี๋ยว ค่อยมา reshoot กัน เนาะ ไม่ต้องคิดมากนะ ไปไปไป ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพักผ่อนเร็วไปเร็ว เออ
ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรเลยเว้ย ไม่มีอะไรเลย